เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Beyond Wealth Daily นะคะ ที่จะเป็นการอัปเดตข่าวสารการลงทุน รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะมีการปิดปรับตัวผสมผสานโดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ลดลงมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นกลุ่มหลักทั้งหมดค่ะก็มีการปรับตัวลดลงมายกเว้นกลุ่ม Tech นะคะนำโดย Semiconductor ที่ปรับตัวบวกกว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ค่ะดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถือว่าสร้างผลงานได้ outperform มากที่สุดในรอบ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ โดยมีการปรับตัวบวก เก้า ใน สิบ เดือน นอกจากนี้ค่ะ การปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยก็มาจากราคาหุ้นที่ต้องบอกว่าใกล้จุด overbought นะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดแรงขายในระยะสั้นๆนะคะ ก่อนการประกาศผลประกอบการที่จะเริ่มมีtraffic ที่ค่อนข้างมากนะคะ ทั้งในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้า โดย Market Cap รวมกันค่ะ ทั้ง สอง สัปดาห์เนี่ยอยู่ประมาณได้ สามสิบเอ็ด trillion ซึ่งก็ ความคาดหวังนะคะที่มองว่า Earning ในไตรมาสสามเนี่ยจะออกมาไม่ค่อยดีจากประมาณที่เอ่อ เอ่อ return เนี่ยอยู่ประมาณที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้โอกาสที่บริษัททั้งหลายเนี่ยจะประกาศผลออกมาเป็น positive surprise เนี่ยถือว่ามีค่อนข้างสูงนะคะ โดยตอนนี้ค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด บริษัทค่ะ คิดเป็น สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการประกาศผลประกอบการมาแล้วนะคะ โดย ห้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ beat estimate แล้วก็ สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ hit ไปแล้วนะคะ โดยปัจจัยบวกค่ะ ตามที่อัปเดตไปก็คือบริษัทใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมี profit margin ถือว่า profit margin ตรงนี้ค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ จากต้นทุนแรงงานที่มันลดลงมาก็เลยทำให้โอกาสที่ผลประกอบการจะออกมาดีเนี่ยถือว่าดีกว่าคาดได้นะคะ แล้วก็เป็น driver ที่ดันให้ตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวไปต่อได้ค่ะ ซึ่งจากเมื่อวานนี้นะคะ ตามที่อัปเดตไปค่ะ ตลาดก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของ earning มากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ election ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเรื่อง rate cut นะคะ แล้วก็เชื่อว่าผลประกอบการของ NVIDIA ค่ะจะออกมาดีนะคะ แล้วก็ดันให้ตลาดหุ้นเนี่ยไปต่อมากถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ค่ะ consensus ค่ะยังจากการสำรวจนะคะ ยังคงชี้ว่าการลงทุนในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ยังคงคำแนะนำสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นมากกว่าตลาดบอนด์นะคะ เมื่อนำข้อมูลมาปรับรวมกับค่าความผันผวนแล้วนะคะ โดยหุ้นค่ะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากรายได้ที่แข็งแกร่ง การฟื้นตัวของหุ้นค่ะ ก็เลยมีโอกาสจะเร่งขึ้นจนถึงปลายปีด้วยนะคะ แม้ว่าการเลือกตั้งค่ะ ที่อาจจะสร้างความผันผวนนะคะ หรือว่าความไม่ชัดเจนเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ โดยหุ้นก็มีโอกาสที่จะ outperform มากสุดเอ่อโดยหุ้นกลุ่มที่มีโอกาสจะ outperform มากที่สุดนะคะ ก็ยังคงเป็นหุ้นกลุ่ม Tech ค่ะ โดยเฉพาะ Magnificent Seven นะคะ ที่มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าจะเป็น driver หรือว่า key driver หลักๆ ที่ทำให้ดัชนีในสหรัฐทำ all time high ใหม่ได้ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ การประกาศ earning เมื่อวานนี้นะคะ เอส เอ พี ค่ะ หรือว่า เอส เอ พี เนี่ยก็ออกมาขยายตัวทั้งยอดขายและกำไรนะคะ โดยเฉพาะในตลาด เอ ไอ ที่มีdemand ค่อนข้างสูงนะคะ Qualcomm ก็มีการออกชิปใหม่สำหรับตัวของสมาร์ทโฟนนะคะ ดันราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ส่วนไฮไลท์ค่ะของ Earning ในสัปดาห์นี้ก็จะมีในวันพุธนะคะ โดย Boeing ค่ะ เชื่อว่าจะออกมาชะลอตัวลงมานะคะ จากพายุเฮอริเคนที่ ทำให้บริษัทค่ะ อาจจะต้องปิดงานชั่วคราวนะคะ ในขณะเดียวกัน Tesla ก็อาจจะยังไม่ได้แน่นอนแล้วก็ชัดเจน ในขณะเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีกลุ่มพวกบริษัท tech แล้วก็ telecom นะคะ ที่ส่วนมากมองว่าจะออกมาดี และ Big Tech ก็ Big Tech ใหญ่ๆ ก็จะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้าค่ะ จาก Earning ที่ขยายตัวนะคะ ก็เลยทำให้หุ้นก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ เราก็ยังคงคำแนะนำให้ buy on dip นะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ค่ะ เขาก็มีการกำลังประเมินมูลค่าหรือว่า earning per share นะคะ อี พี เอส ในปีหน้านะคะ ที่ประมาณ สอง digit จากเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แล้วก็รายได้ที่ขยายตัวเช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความเสี่ยงก็ยังคงเป็นที่ยังคงเป็น noise นะคะ ก็อาจจะมีหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามานะคะ รวมถึงประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ ที่พอเศรษฐกิจแข็งแกร่ง การลดอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลดมากๆนะคะ แต่ว่า consensus ตอนนี้ก็ยังชี้อยู่นะคะ ว่าจะต้องลดที่ประมาณ ยี่สิบห้า basis point ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมี geopolitics risk นะคะ ในตะวันออกกลาง ประกอบกับราคาหุ้นที่เอ่อเขาเรียกว่าเข้าสู่โซนแพงนะคะ ก็ทำให้มีความเสี่ยงมากกว่าปกติค่ะ ส่วนตลาดบอนด์นะคะ ก็ยังคงอยู่ในโหมดของความผันผวนนะคะ โดยดูจากค่า move นะคะ move index ก็เป็นค่าความผันผวนของตลาดบอนด์ก็ยังคงเร่งตัวขึ้นอยู่นะคะ ส่วนตัว ten year ค่ะ ต้องบอกว่ามันมีการเร่งตัวขึ้นมา สี่สิบ basis point นะคะ มาที่ประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ล่าสุดค่ะ ซึ่งทาง technical เนี่ยมองว่า yield น่าจะอยู่ระดับประมาณ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์ นะคะ เป็นระดับที่น่าสนใจสำหรับการเข้าลงทุนค่ะ โดย key point หลักๆนะคะ ที่ทำให้ bond yield เร่งตัวขึ้นมา ก็มาจากเศรษฐกิจของอเมริกาค่ะ ที่ออกมาแข็งแกร่งมากกว่าคาดการณ์นะคะ รวมถึงภาคแรงงานก็ยังคงแข็งแกร่งและเงินเฟ้อค่ะชะลอตัวลงมาเพียงเล็กน้อย ส่งผลให้โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ ลดลงมานะคะ จาก เจ็ดสิบห้า basis point มาที่ สามสิบหก basis point รวมถึงการเลือกตั้งค่ะ ที่ไม่ว่าใครจะได้นะคะ ก็เชื่อว่าจะมีการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางนะคะทำให้ภาระหนี้อาจจะสูงขึ้น และแน่นอนค่ะ เงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ consensus ตามที่จับอัปเดตไปนะคะ ว่าตลาดยังคงให้น้ำหนักกับ ห้าสิบ basis point ในการประชุม สอง ครั้งที่เหลือสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ และจากการจ่ายดอกเบี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ตัวของ forecast จี ดี พี อยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนได้ว่าภาระหนี้ในอเมริกาค่ะ แม้ว่าจะมีการเร่งตัวขึ้นนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในการควบคุมได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเร่งขึ้นของ bond yield แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ดีต่อตลาดหุ้นเท่าไหร่นะคะ โดย trigger หลักๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ให้จับตาตัว สามสิบ ปีนะคะ bond yield สามสิบ ปีที่เร่งตัวขึ้นมาแต่ที่ระดับ ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ basis point นะคะ ยืนที่ประมาณ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเป็น technical breakout นะคะ แล้วก็หากยืนได้นะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันต่อตลาดหุ้นได้ในระยะสั้นๆ ค่ะ Bond yield แล้วก็ดอลลาร์ค่ะ มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยต้องบอกว่า bond yield ค่ะที่เร่งตัวขึ้นก็ทำให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นด้วยนะคะ ยืนที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม จุดแปดสอง ก็กดให้เยนเช้านี้ลงไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเจ็ดแปด นะคะ โดยปัจจัยที่กดให้เยนอ่อนก็ยังมีเรื่องของการเลือกตั้งภายในญี่ปุ่นนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องดอกเบี้ยที่เป็นไปได้ยากมากขึ้นนะคะสำหรับพรรครัฐบาลผสมในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ส่วนราคาทองคำค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเร่งตัว ไอการที่ ten year bond yield มันเร่งตัวขึ้นค่ะ ก็ทำให้ real rate เนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นด้วย ซึ่งต้องบอกว่าทองคำกับ real rate เนี่ยมี correlation ในทางตรงกันข้ามกัน ดังนั้นค่ะอาจจะเห็นทองคำปรับตัวลดลงมาได้เล็กน้อยในระยะสั้นๆนะคะ ซึ่งยังไม่ได้รวมปัจจัยเรื่องของ geopolitics risk ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ราคาน้ำมันนะคะ ทรงตัว ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ หกสิบเก้า เหรียญ เบรนท์ยืนที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล หลังจากที่จีนค่ะ ก็มีการเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการลดอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าคาดการณ์ค่ะ ตลาดหุ้นตลาดหุ้นยุโรปนะคะมีการปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ Goldman Sachs ค่ะมีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตของกำไรต่อหุ้นของ Stoxx หกร้อยนะคะในปีนี้ลงมาจาก หกเปอร์เซ็นต์มาที่ สองเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ อี พี เอส ปีหน้าอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะโดยประเมินว่ากำไรของยุโรปค่ะจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้ากว่าอเมริกาแล้วก็จีนนะคะจากปัจจัยจากประเด็นเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของภาษีรถยนต์นะคะที่มีกับจีนแล้วก็อีกทั้งความเสี่ยงเรื่องของ Trade War หากทรัมป์เนี่ยเข้ามาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในเอเชียนะคะปรับตัวผสมผสานค่าเงินเยนอ่อนค่าลงจากดอลลาร์ที่แข็งค่าแล้วก็การเลือกตั้งของญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะก็พบว่าคะแนนเสียงของพรรครัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมค่ะอ่อนแอลงมาอย่างมากก็เลยทำให้โอกาสในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นค่ะมีความยากมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ พี บี โอ ซี ของจีนเมื่อวานนี้นะคะก็มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดการไว้ที่ ยี่สิบห้า basis point นะคะจาก ยี่สิบ basis point ทั้งนี้ค่ะ แอล พี อาร์ วันทั้งตัวของ แอล พี อาร์ one year แล้วก็ five year นะคะก็ถือเป็นการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคอสังหานะคะสำหรับตัว แอล พี อาร์ ห้า ปีที่ลงมาแตะที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ แอล พี อาร์ หนึ่ง ปีค่ะจะช่วยให้เกิดการกู้ยืมที่เพิ่มขึ้นจากดอกเบี้ยที่ถูกลงนะคะก็ส่งผลต่อการเพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งนี้ค่ะเรายังมีมุมมองเชิงบวกต่อจีนนะคะสำหรับการลงทุนในระยะสั้นๆนะคะที่เชื่อว่าจีนจะมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในช่วงไตรมาสสี่นี้เพื่อให้ จี ดี พี ค่ะแตะตามเป้าหมายนะคะหลังจากที่มีการเปิดเผยล่าสุดที่ จี ดี พี จีนเนี่ยถ้าเทียบรายปีอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ดังนั้นค่ะการประชุมสมัชชาใหญ่ปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้าอาจจะเห็นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ